อ๋อลืมไปเลย
EP 6 กับข้อความเสียงเรียงมาให้นะครับ จากบริการหมอคอมที่สายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 นะครับ เริ่มต้นก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้านึกออกเมื่อไหร่ มาถามใหม่ก็ได้นะครับ ฝากข้อความเสียงได้ที่กดหมายเลข 1414 เมนูหลักกด 9 และกด 3 นะครับ ไปเริ่มข้อความเสียงแรกกันดีกว่าครับผม เพราะข้อความเสียงแรกสุด นึกไม่ออกว่าจะถามว่าอะไรครับผม
ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องไอทีเลย เราจะไปศึกษาเบื้องต้นได้ที่ไหน แม้แต่โทรศัพท์เฟซไลน์ก็เล่นไม่เป็น อยากจะศึกษาแต่ ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนไม่มีคนสอน
แม่ การเรียนรู้ของพวกเรานะครับ ถ้าท่านที่ ไม่มีพื้นฐานความรู้ใดๆเลยเนี่ยก็มีด้วยกันอย่างน้อยก็3วิธีการนะครับ คือการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยไม่ว่าจะศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองหรือ เรียนรู้ผ่านสื่อที่มีในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น รูปแบบของสายด่วน 1414 ที่คุณฝากข้อความมาเนี่ยครับ คุณสามารถกดเข้าไปที่เมนูหลักกด 9 เข้าบริการหมอคอมและกด 2 นะครับ ก็จะมี สื่อในหมวดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนที่ศึกษาหาความรู้ ด้วยตนเองได้ แต่ว่าในบางครั้งก็ต้องยอมรับนะครับว่าการที่มีเพื่อนที่อยู่ใกล้บ้านเราเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกโจทย์หนึ่งแล้วล่ะ คือ การเรียนรู้ในรูปแบบของ บุคคลต่อบุคคลนะครับ หรือบุคคลต่อ1คน คนสอน1คนต่อคนเรียนสัก2คน3คนหรือ1ต่อ1เนี่ยดีที่สุด เพราะว่า มันก็จะได้มีการ จับไม้จับมือดูท่าทางว่า มีท่าทางการพิมพ์ดีดสัมผัสหรือจากบนสมาร์ทโฟนก็มีการปัดเนี่ยใช้ท่าทางถูกต้องหรือไม่ อันนี้ก็จะได้ไปได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่ามีครูไกด์อยู่พร้อมกันเลย รูปแบบที่3นะครับ ก็คือการเรียนที่มีหน่วยงานและองค์กรของคนตาบอดหรือของทางภาครัฐ มีการจัดอบรมเป็นคอร์สนะครับ อาจจะ 1 วันจบ 3 วันจบ หรือ อาจจะเป็น ในรูปแบบของการเรียนต่อเนื่องเป็นกี่ชั่วโมง อย่างนี้เป็นต้น 120 ชั่วโมง 30 ชั่วโมง เป็นต้นนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าผู้เรียนก็ครู1ท่านต่อผู้เรียน10ท่าน หรือครู1ท่านต่อผู้เรียน20ท่าน อันนี้ก็จะต้องเรียนแบบว่ามีเพื่อนๆเรียนร่วมกันไปด้วย แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่เรา พบมาตั้งแต่ต้นปี 2563 นะครับ หรือปลายปี 62 ผลกระทบที่ตามมาคือการจัดฝึกอบรมในรูปแบบเป็นกลุ่มเป็นคอร์สที่มีหน่วยงานองค์กรของคนตาบอดหรือองค์กรภาครัฐในการจัดเนี่ย จัดได้ยากมากขึ้นเพราะว่ามีเรื่องของ social distancing นะครับหรือการเว้นระยะห่างการ คนที่มารวมกันเป็นหมู่มากอาจจะมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ก็เป็นได้ดังนั้น กิจกรรมการอบรมเหล่านี้ก็มีการปรับรูปแบบเป็นการอบรมแบบออนไลน์ เข้าใจเลยครับว่า ผู้ที่เพิ่งหัดเล่นสมาร์ทโฟนเนี่ยโอ้ จะเข้าแบบเรียนแบบออนไลน์ผ่าน Google Meet ผ่าน Zoom ผ่าน WebEx ผ่านในส่วนของ Line Group Call ก็คงจะยังทำไม่ได้แน่นอน ผมเองก็ มีความหวังเหมือนกันนะครับว่า ถ้าทุกคนมีการฉีดวัคซีน หรือ ประชากรในประเทศไทยเนี่ยหรือทั่วโลกเนี่ย มีการฉีดวัคซีน มากเป็นจำนวนประมาณหนึ่งจนมีภูมิคุ้มกันหมู่หรือโรค โควิด -19 เนี่ยกลายเป็นโรคประจำถิ่นหรือเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดา ไม่ได้ทำให้คนล้มตายเหมือนในปัจจุบันที่เราได้ยิน ในประเทศไทยเนี่ย มีเป็นหลัก10คน20คนทุกวันเนี่ยหรืออย่างน้อยก็ต้องมีตัวเลขตัวเดียวให้เราได้ยิน มันยังไม่เกิดตอนนี้ มันยังมีอยู่มันยังไม่ใช่โรคประจำถิ่นดังนั้น กิจกรรมที่มีการเปิดการอบรมเหล่านี้ มันก็จะเกิดยากขึ้นที่ จะเป็นรูปแบบที่มีการเปิดการเรียนการสอนแต่ว่า หวังว่า อย่างน้อยสื่อที่เรามีอยู่ในสายด่วน1414คุณกดเข้ามาหมายเลข1414นะครับถ้าคุณใช้เครือข่าย DTAC เนี่ยเราต้องขอขอบคุณ DTAC จริงๆเลย หรือจะเป็นเครือข่าย AIS หรือ TrueMove ถ้ามีแพ็กเกจที่ทำให้โทร1414ฟรีได้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ กดเข้ามาแล้วเมนูหลักกด9แล้วกด2เนี่ย คุณสามารถ ศึกษาและเรียนรู้ด้วยตัวเองในขั้นต้นได้ก่อน และถ้าเกิดปัญหาที่ step อย่างเช่นเอ๊ะ ตอนนี้อยากจะเข้าไลน์แล้วไปโทรเนี่ยทำยังไงคือมีปัญหาเป็น กรณีกรณีโทรเข้ามาที่สายด่วนข่าวสารความรู้1414เมนูหลักกด9และกด1สอบถามพูดคุยกับผมครับบริการหมอคอม1414นะครับ ให้บริการจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยง เราก็อยากให้ในส่วนของการอบรมโครงการในรูปแบบที่3กลับมา ผมเองก็เป็นหนึ่งในวิทยากรที่เคยไปให้ความรู้กับเพื่อนๆในหลายๆที่ก็คิดถึงเพื่อนๆตามภูมิภาคต่างๆเช่นเดียวกันนะครับ อย่างก็ตามเป็นกำลังใจให้ครับผม นะ Google ก็ตื่นขึ้นมาเลยนะครับ เทคโนโลยี มันก็เหมือนง่ายแต่มันก็ยาก เราเองอาจจะต้องปรับตัวให้ทัน กับการใช้งานณปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับเป็นกำลังใจให้ครับ
สวัสดีครับพี่หมอคอมครับ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับฉีดวัคซีนเข็ม2กับผมนายทวีอ่อนวงศ์นะครับ รู้สึกว่ามันเหนื่อยยังไงไม่รู้ฮะ พอ ใกล้จะถึงฉีดวัคซีนเข็ม2ผมกลัวฮะ
คือเรื่องความกลัวเป็นเรื่องธรรมดานะครับคุณทวีครับผม แต่ว่า ตามองค์การอนามัยโลกนะครับ WHO ก็บอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ ช่วยทำให้เรา มีภูมิคุ้มกันที่ดีมากขึ้นถ้าเกิดติดแล้วก็ มีโอกาสเป็นรุนแรงหรือเสียชีวิตเนี่ยน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับผม แต่ว่าถ้าไม่ฉีดเลยเนี่ยก็ มีโอกาสเป็นรุนแรงและอาจเสียชีวิตได้ดังนั้นการที่ไปฉีดเข็มที่2ก็ต้องบอกว่าเป็นการเลือกที่ดีของคุณทวีนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ ฉีดเจ็บนิดเดียวนะครับผมแล้วก็ถ้ามีอาการไข้ก็หลังฉีดแล้วก็อย่าลืมทานยาลดไข้นะครับผมตามคำแนะนำของแพทย์และพยาบาลนะครับสู้ๆครับผม
พี่หมอคมครับ อยากสอบถามว่า ตอนนี้โปรแกรมNVDA หรือโปรแกรม Google มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ เพราะว่าเวลาเราพิมพ์ไปแล้ว จะเลื่อนกลับมาอ่าน มันไม่สามารถ อ่านเสียงได้ครับ
โอ้ตอนนี้นะครับ ก็อัปเดต NVDA เป็น 2021.3.1 จำเวอร์ชันถูกไหมเนี่ยน่าจะเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็เจอปัญหานี้กันแทบจะทุกคนเลยนะครับ อย่างเช่นเราอยู่ใน Google Chrome Microsoft Edge แล้วก็เปิดหน้า Facebook หรือเปิดหน้า Google อยู่นะครับอย่างเช่นอยู่ในช่องค้นหานะครับ ผมพิมพ์คอหมอคอมไปหอมอคอมแล้วเวลาที่จะกดลูกศรซ้ายขวาหรือกดลบเนี่ยมันไม่อ่าน ตอนนี้ก็มีวิธีการแก้แบบง่ายๆไม่ใช่วิธีการแก้ดีกว่าเขาเรียกว่าวิธีการแก้ขัดก่อนก็คือ เปิดหน้าต่างอื่นอีกสักหน้าต่างหนึ่งอย่างเช่นผมยกตัวอย่างผมเปิด SoundForge แล้วกันหรือคุณเปิด Notepad เอาเป็นหน้าต่างที่2แล้ว Alternate Tab กลับไปกลับมาเนี่ยครับผม Alternate กลับไปที่ SoundForge หรือ Alternate กลับไปที่ Notepad แล้ว Alternate กลับแท็บกลับมาที่ Google Chrome หลังจากนั้นลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูสิครับ หอหีบมอม้าออ่างคอควายออ่างมอม้าหมอคอมเนี่ยเลื่อนได้ปกติเลยซึ่งน่าจะเป็นบั๊ก ของ NVDA หรือเปล่า ไม่น่าเกี่ยวกับ Google นะที่บอกคือน่าจะเป็นหน้าเว็บ Google หรือเปล่านะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็วิธีการแก้ก็คือเปิดหน้าต่างมากกว่า1หน้าต่างนะครับก็เป็นโปรแกรมอื่นก็ได้แล้ว Alternate Tab กลับไปกลับมาก็จะช่วยทำให้เลื่อนซ้ายขวาหรือกด Backspace ลบตัวอักษรตัวนั้นทำได้ตามปกติในช่องค้นหาหรือช่อง Edit ช่องแก้ไขนั่นเองนะครับ ไปที่ข้อความต่อไปกันครับ
ครับที่ผมฝากข้อความไปเนี่ย ก็เพราะว่า มันอัดอั้นตันใจนะหมอคอมนะ
เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็ต้องบอกว่า เสียดายเนาะคือ ให้เงินเขาไปแล้วแต่ว่าของ2เดือนนะครับย้อนความนะครับ คุณตาลฝากซื้อโทรศัพท์มือถือกับญาติไป แต่ว่าตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเดือนกุมภาพันธ์ป่านนี้ก็เครื่องยังไม่มาเลยแล้วเงินก็หายสาบสูญไปด้วย ก็ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับดังนั้นมันก็จะเป็นบทเรียนในอดีตแล้วเราก็นำมา เขาเรียกว่า ต้อง ป้องกันในอนาคตนะครับว่าเราควรที่จะ ไว้ใจใครไม่ไว้ใจใครนะครับเป็นกำลังใจให้ นะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีนาฬิกาทั้งหมด2เรือนนะครับ แบบตั้งโต๊ะนะครับ ผมกดให้ฟังนะครับ
ขณะนี้เวลา 20:38 น.
นาฬิกานี้ผม ก็มาแจกตั้งแต่ผมอยู่ตาบอดสุราษฎร์นะครับ <coughs> ส่วนข้อมือเหมือนกันผมเพิ่งซื้อมาจาก ลาซาด้านะครับ ซื้อสักประมาณ2เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ สักประมาณ280นะครับนาฬิกานะครับ เดี๋ยวมาลองกดให้ฟังนะครับนาฬิกาเสียงเป็นยังไงครับ แต่ว่านะเป็นข้อมือแบบภาษาอังกฤษนะครับ
ดีครับเยี่ยมครับผมก็เรือนแรกนี่คุ้นเคยครับเหมือนสมัยแรกๆที่ผม เริ่มเข้าสู่วงการแล้วก็ใช้แบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเรือนที่สองนี่ก็ต้องบอกว่าผมใช้แต่ภาษาไทยเนาะแต่ว่าต่อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้นาฬิกาข้อมือแบบนี้อีกแล้วใครมีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจ ที่ทำให้เรา มีชีวิตประจำวันที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นก็สามารถที่จะรีวิวแบบนี้ได้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
สวัสดีครับพี่หมอคอมและเพื่อนๆชาวข้อความเสียงทุกท่านนะครับ ผมศักดิ์วิเศษสายสอนนะครับ ซึ่งผมจะมาตอบคำถามของพี่ทวีอ่อนวง นะครับ ซึ่งท่านได้ซื้อโทรศัพท์ กดปุ่มแบบมีเสียงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นยี่ห้อ ePhone นะครับ เพราะว่า ePhone มันอาจจะมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็น ePhone ผมเคยซื้อมาใช้ การใช้งานก็โอเคครับ
โอ้โหก็อาจจะเสียงแตกกันได้นะครับเพราะมีเพื่อนสมาชิกโทรเข้ามาอยู่ท่านสองท่านเหมือนกัน บอกว่าอาจจะเป็น Beyond หรือบางท่านก็บอกเป็นยี่ห้ออะไรผมบอกผมมาเหมือนกันผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าคุณสวิเศษก็บอกว่าเป็น ePhone นะครับ ดังนั้นทางที่ดีที่สุดครับ คุณทวีครับ หาญาติที่อยู่ด้วยกันพลิกด้านหลังเครื่องให้เขาดูหน่อยว่า หรือว่าบนตัวเครื่องนะครับว่ามันสกรีนยี่ห้ออะไรเพื่อนๆเผื่ออยากไปซื้อตามนะ999 บาทนะครับ ตอนนี้ มาแบบเสียงแตกแล้วครับ แต่ว่าคุณสวิเศษให้ ePhone นะครับ ใครให้อะไรบอกได้อีกครับผม
ผมอำนาจจะถามว่าจะเพิ่มเสียงใน Vocalizer ของ NVDA ให้กับ NVDA จะต้องทำอย่างไร
วิธีการเพิ่มเสียงนะครับของ Vocalizer จริงๆ ไม่ว่าจะเป็น eSpeak Eloquent ตัว PP Tip หรือจะเป็นเสียงของ Vocalizer หรือ Vocalizer เนี่ยครับ ที่ใช้ร่วมกับ NVDA เนี่ย ก็เบื้องต้นมันมี ระดับเสียงอยู่2ส่วนนะครับ ก็คือ ระดับเสียงของ Volume ของระบบเลยครับผม อันเนี้ยก็อยู่ดูที่ Speaker นะครับผม insert F11 ดูนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาหา speaker แล้วก็ดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันน้อยก็เพิ่ม เราก็ แท็บไปที่ left single click นะครับ แล้ว space bar ไป แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นให้ sound volume ของ system ระบบเนี่ยเพิ่มไปด้วย แล้ว sound ของ NVDA เสียงของ Vocalizer เหล่านี้ก็จะดังเพิ่มขึ้นไปด้วย กับส่วนที่ 2 คือถ้าเราไปลด volume ของ NVDA โดยเฉพาะไว้ อันนี้มี 2 วิธีอีกวิธีการที่ 1 นะครับ ก็ กด insert กับ control ค้างไว้ หรือ cap lock กับ control นะครับ ถ้าคุณตั้ง cap lock ไว้เป็น insert นะครับ หรือ NVDA key NVDA key บวก control เนี่ยค้างไว้ แล้วก็ลูกศรซ้ายหรือขวาเอาผม insert กับ control ค้างไว้ แล้วกดลูกศรขวาจนเจอ volume ถ้าเขาบอกว่า 80% insert กับ control ยังค้างไว้อยู่ ให้กด insert control ค้างไว้อยู่ แล้วกดลูกศรขึ้นขึ้น volume ก็จะเป็น 85 90 95 100 เพิ่มให้เต็มนะครับ กรณีที่ไม่ถนัดแบบนี้ก็เข้าไปที่ในส่วนของ การตั้งค่า Speed เลยครับ โดยการกด Insert Control V หรือ Cap Lock Control V นะครับ เขาจะไปที่ Voice Setting นะครับ แล้วเราก็แท็บไปที่เพิ่ม rate เพิ่ม Volume ได้เลย พอเจอ Volume แท็บไปเจอ Volume Slider ปุ๊บ ก็เลื่อนลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาเพิ่มลดได้เลยครับ แล้วก็แท็บไปโอเค เป็นการเสร็จสิ้นครับผมสำหรับการเพิ่มลดเสียงมี 2 ส่วนนะครับ คือ Sound ของระบบกับ Sound ของ NVDA ว่าระดับเสียง เป็นอย่างไรครับ ลองดูนะครับ แต่ถ้าไม่ได้โทรเข้า 1414 บริการหมอคอมกด 9 กด 1 จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุนิสานะคะ ก็วันนี้ดิฉันอยากจะ รู้นะคะว่าโทรศัพท์ของดิฉันนะคะ เป็นโทรศัพท์ยี่ห้อที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะคะ นั่นก็คือ AIS รุ่น S6501 นะคะ หลังจากที่ดิฉันได้รับฟังคลิปนะคะในเรื่องของ Speech Services by Google หลังจากอัปเดตล่าสุดนะคะ ซึ่ง เมื่อหลายวันก่อนดิฉันก็อัปเดตไป นะคะ ครั้งก่อนนู้นดิฉันก็อัปเดตไปนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็ เห็น คลิปนะคะ ที่ได้ฟังเขามีการถาม ว่า Speech Services by Google เปลี่ยนเสียงได้แล้ว แต่ของดิฉันไม่ทราบว่าเปลี่ยนเสียงได้หรือเปล่า เรามาฟังกันนะคะ ขออนุญาต ไม่ทราบว่าได้ยินหรือเปล่าเอ่ยนะคะ
เสียงสอง
นี่ตอนนี้ดิฉันเลือก
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ที่ดิฉันเลือกไว้คือเสียงสองนะคะเสียงสอง
อุ้ย เกิดอะไรขึ้นครับ ทำมือถือหล่นหรือเปล่า คือต้องบอกว่าตอนนี้ที่มีการทำคลิปของทั้งผมเองและคุณจันทวรก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า Speech Services by Google หรือ Google TTS เนี่ย ตอนนี้ใช้ได้เฉพาะในส่วนของ Samsung โชคดีได้ใช้ก่อน แต่ในความโชคดีเกิดปัญหาขึ้นครับ เขาเจอโชค2ชั้นขึ้นไปก็คือ เสียงเขาเปลี่ยนกลับมาเป็นเสียงเดิมที่เราใช้แบบเสียงเมื่อกี้เสียง2เมื่อกี้ของคุณ สุนิสาเนี่ยจะเสียง1เสียง2เนี่ยจะเป็นเสียงเก่าเหมือนเดิมเลยแต่ของ Samsung เนี่ยเสียง1เสียง2จะเป็นเสียงใหม่แล้วกลับไปเป็นเสียงเก่าไม่ได้เหมือนของเราจะไปใช้เสียงใหม่เหมือนของเขาก็ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะ Samsung โชคชั้นที่2ของเขาก็คือ ปรับความเร็วไม่ได้ ดังนั้น วันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าอัปเดตไปแล้วจะทำได้หรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ผมทำไปณขณะเวลาตอนนี้นะครับประมาณบ่าย 3ของวันที่15กุมภาพันธ์นะครับที่ มีการตอบคำถามคุณสุนิสาในข้อความเสียงนี้อยู่นะครับก็ยังทำไม่ได้แต่โชคชั้นที่3ที่พวกเราได้พร้อมกันเลยถ้าใครไปอัปเดตไม่ว่าคุณจะได้เสียงใหม่หรือเสียงเก่าจะเป็น ยังไงก็ตามนะครับ คือผมทดสอบเจอในเสียงเก่านะแต่คนใช้เสียงใหม่เป็นด้วยหรือเปล่าไม่รู้ นอหนูเป็นนาฬิกาเวลาอยู่ที่คีย์บอร์ดบอใบไม้เป็นบอเฉยๆสระแอเป็นแอแต่ที่แปลกสุดคือนอหนูคือนาฬิกาดังนั้นผม ได้คุยกับคุณสุนิสาในบริการหมอคอมแล้วคุณสุนิสาก็เข้าใจแล้วแต่เพื่อนๆครับอันนี้ให้ข้อมูลนะครับใครอยากโชคดีแต่ว่าความโชคดีเขามีโชคเบิ้ล2ชั้นที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้น เรายังไม่ต้องรีบดีกว่ารอให้คนที่อยากใช้งานใช้ของใหม่ๆไว้ก่อนดังนั้นการไปปิดการอัปเดตอัตโนมัติมันก็ดีอีกแบบนะตรงที่ เราไม่แจ็คพอตแต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ของใหม่เหมือนคนอื่น แต่ว่าเราก็จะไม่เจอปัญหานะดังนั้นเลือกเอาครับว่าอยากได้ของใหม่แต่อาจเกิดปัญหาหรือของใหม่แล้วดีเลยตอบไม่ได้ มาที่ข้อความเสียงต่อไปกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกัมโบนะครับ ก็ใครสนใจฟังวิทย์ครับ คืนวันศุกร์นะครับ ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับอย่าลืมนะครับ ก็วิทย์ FM นะครับ คืนวิทย์ FM นะครับ ก็ใครอยากสนใจฟังวิทย์ช็อคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทุกคืนวันศุกร์นะครับตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ
ขอบคุณมากครับ ใครมีรายการวิทยุหรือทีวีที่น่าสนใจก็มาฝากประชาสัมพันธ์ได้นะครับ เรายินดีรับฝากทุกเรื่องราวที่มีประโยชน์ครับผม
ก็ขออรุณสวัสดิ์ในเช้าของวันวาเลนไทน์นะครับพี่หมอครับ ผมอยากสอบถามพี่หมอคอมสักข้อนะครับ ก็คือว่า ผมเป็นนักค้นคว้าทางประวัติศาสตร์นะครับ ทีนี้ผมจะเข้าเว็บไซต์ใบลาลาวโดยใช้โทรศัพท์มือถือเข้าไปอ่านนะครับ ทีนี้ระบบ Android เนี่ยมันจะอ่านภาษาลาวได้หรือเปล่าครับ
น่าสนใจเนาะแต่เคยได้ยินข่าวเหมือนกันนะครับว่าตัว ลาว TTS เนี่ยมีการร่วมมือกับทางในส่วนของ NECTEC ของประเทศไทยเนี่ยครับผม ในการไปพัฒนาไม่ทราบว่าไปถึงไหนแล้ว แล้วก็เคยเห็นมีเพื่อนๆแจกมาใช้งานกันไม่แน่ใจตอนนั้นเป็นระบบ Android หรือว่าเป็นบน PC นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะไปถามเพื่อนเพื่อนๆที่ เขา อาจจะพอมีความรู้ตรงนี้มาฝาก หรือถ้าใคร มีรายละเอียดสามารถบอกกันได้นะครับ ว่าปัจจุบันใช้งานกันเป็นอย่างไรบ้าง เพราะผมเองผมก็เบสหลักอยู่ที่ไทยกับอังกฤษอยู่แค่2ภาษาแหละครับ ภาษาอื่นๆเนี่ยจีน ญี่ปุ่น เยอรมัน อิตาลี ฝรั่งเศส ผมยังแทบไม่ค่อยได้เข้าไปแตะเลยครับผม แต่ถ้าภาษา Cambodia เนี่ย Google น่าจะมีนะกัมพูชาเนี่ยครับผมเหมือนเคยเห็นอยู่เนาะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวใครที่พอมีรายละเอียดบอกกันได้นะครับ เพื่อนๆสนใจกัน
สวัสดีครับพี่หมอคอมและเพื่อนๆนะฮะที่ฟังในรายการนะฮะ ฟังสบายเรื่องไอทีเนาะทุกๆท่านเลย วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์นะ ไม่แน่หมอคอมอาจจะเอาเสียงนี้ไปเปิดทีหลังนะฮะก็ไม่ว่ากันก็ขอให้ทุกคนนะมีความสุขนะครับนะฮะในวันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับ และจะถามอะไรหมอคอมหน่อยครับว่า หมอคอมได้ทำการคลิปรีวิวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการใช้งาน OBS แล้วหรือยังครับถ้า ทำแล้วก็ ช่วยอัพขึ้น YouTube ให้ พวกผมได้รับชมกันหน่อยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมากๆครับ OBS Studio นะครับ
ก็นำขึ้นหลังวันวาเลนไทน์นิดหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณคุณพิษณุด้วยนะครับผม ก็ขอให้มีความสุขเช่นเดียวกันส่วน OBS ยังไม่ได้ทำเลยครับผมก็ยังอยู่ใน list ยังอยู่ในคิวแต่ว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะจัดทำให้ครับผม
ผมก็คง ก็แสดงความยินดีกับทั้งสองท่านแหละครับ แต่ว่าคู่ของผมนี่ไม่มีใครเข้ากับเขาทั้งนั้นนะครับพอดีว่าผมก็ติดภารกิจแล้วเตยก็ติดภารกิจนะครับก็เลยไม่ได้เข้า ครับ ก็ ขอให้ แต่ผมก็บอกรักเตยย้อนหลังก็ได้ครับ
แหมก็ย้อนหลังกันไปกับกิจกรรมในวันวาเลนไทน์นะครับรักใครบอกได้เลยวันนั้นก็มีการบอกรักกันออกอากาศแบบสดๆกันไปเลยแล้วก็เราบันทึกมาให้ฟังย้อนหลังกัน น้องอภิเชษก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยแต่ว่าตัวเขาเองไม่มีโอกาสเข้ามากันด้วยกันทั้งคู่ ก็ ไปบอกรักกันแบบส่วนตัวกันเลยนะหรือว่ามีโอกาส ก็ลองมาบอกรักผ่านข้อความเสียงก็ได้นะครับเดี๋ยวเผื่อเราจะเอาความหวานมา ทำให้น้ำตาลหก มดมากัดกันได้นะครับผมอุ้ยทำไมมีมดมากัดพุงพี่ล่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับอย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่ EP ที่แล้วครับท้ายสุดของรายการเราจะมัดรวมการแสดงความสามารถในการร้องเพลงนะครับ มารวมกันในตอนท้ายให้เพื่อนๆได้ฟังกันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณในการติดตามกับ EP 6 ข้อความเสียงเรียงมาให้ครั้งที่ 6 กันแล้วนะครับใครที่ต้องการฝากข้อความเสียงก็กดที่สายด่วนนะครับหมายเลข1414เมนูหลักนะครับให้กด9และกด3นะครับ แล้วก็ ฟังได้นะครับทุกๆสัปดาห์หรือ2สัปดาห์ครั้งกับข้อความเสียงเรียงมาให้นะครับ ในสายด่วนข่าวสารความรู้1414แอปพลิเคชัน Tap to Read YouTube Channel 1414 Plus และหมอคอม1414รวมถึง Facebook Fanpage นะครับ1414 Plus วันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามไปรับฟังในส่วนของ การแสดงความสามารถของเพื่อนๆ ที่ฝากข้อความเสียงมาได้เลยครับขอบคุณครับ
ดอกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก บ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมัน พันปีหมื่นวันไม่เคยนายฟ้าดินสลายหัวใจมันรักเธอ
จากมานานคิดถึงจังเลย หอมเจ้าเอ๋ยละฟันท้องถิ่น ห่างอยู่ไกลแนบซบไอดิน อยู่ห่างไกลคิดถึงเสมอ
กอดขาไว้เจ้าก็ไปคือเก่า ฮ้องไห้คุกเข่าเขาก็บ่สนใจ อุตส่าห์ขอร้องส่ำใด เจ้าก็ไปคือเก่า
โอ้ลมหนาวอกเศร้าหวั่นไหว หนาวหัวใจยิ่งกว่าลม ไม่อยากผิงไฟ ไม่อยากใช้ ผ้าห่ม อยากใช้คนคลายหนาว
มีแต่เพียงน้ำตา อาสาเป็นเพื่อนปลอบใจ